สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกโอ้โหน้องพลอยตื่นเต้นเพื่อนๆตื่นเต้นมีที่เซลฟี่ใหม่แล้วแม่พี
กระบอกน้ำ
นี่กระบอกน้ำ
โอ้บอกนะ
ยอดค่ะ
จริงค่ะ โอ้โห
มันไม่ใช่กระบอกน้ำ
กระบอกน้ำไปกิน
มันคือกระบอกน้ำกระบอกไม้ไผ่
คักแล้วเนาะ
พักแล้ววันนี้
อันนี้หลอดหลอดไม้ไผ่ ป้าถ่ายรูปให้เขาหน่อย ไม่ได้หรอก
โอ้ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเซลฟี่ใหม่
เขาเป็นอะไรอ่ะเขาร้อน เราออก
มีที่เซลฟี่ใหม่แล้ว
โอ้โห ดู มีที่เซลฟี่ใหม่ด้วย
มันจะถ่ายเดียว ไม่ต้องถ่ายมัน
โอ้ย เอาละไหมลูก
ปิดเทอมนะบ่นี่
แล้วหนูทำไมไม่
ต้องเรียกกกตูมปิดเมื่อไหร่
บอกโอเค
เจ็บหรือเปล่า
นู่นเอาแล้วน้ำเพชรเด็กแหละ
โอ้ โอ้
พ่อจักอันแสงแรกอะมันทางดูสึก
อะไรลูก
ทำเลยทำเลยเดี๋ยวไม่จะเอานี่ใส่นมให้ก่อน
มาอุดหนุนอะไรวันนี้
โกโก้ของอันนั้นได้ให้น้องพอทำให้เลยนี่
โอ้สวยโอ้ย
สองคนเลย ไปเพชรส่งมาส่งมาหาคอย
โอ้ แสดงว่าเพิ่งเห็นวันแรกเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวทำให้อีกอยู่อันนึงเดี๋ยวกำลังทำอีกอ้ยู่
โอ ยโอ้
นี่
สุดยอด
เฮ้ย มีที่เซลฟี่
ไอเดีย
good idea
ไม่พยุง
เด็กๆตื่นเต้น
แม่ผู้ใหญ่ปั่นหรือไม่ปั่น
ปั่นนะของนาเดียนะลูก พี่อันก็มาแล้วบัดนี้
มาเปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนกันเอาเก็บรูปเก็บภาพ
หมวกอันนี้ทำจากอะไรเนี่ย
อันนี้ทำจากใบมะพร้าว
โอ้
น้องของยายสมอนเอาให้ที่ไปสุรินทร์เมื่อกี้นี่
โอ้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 เขานี่ไอเดียกูดมากเลยเนาะ
น้องอันมาแล้วทำหน้างง
หนึ่งสวยอาปามถ่ายให้หน่อย
น้องอันไม่เซลฟี่เหรอลูก มาเซลฟี่ชิงช้าใหม่หน่อย
โอ้โห หมวกสองชั้น
จะไปเตะฟุตบอลที่ไหนครับ โรงเรียนไหน อ้าวไม่ได้ไปโคสูงแล้วบอกวันนี้ นี่ มามานี่มากินขนมแม่พี่ได้รีบอยู่บ่เออคุณทิพย์เอาให้
เอาหมวกมันหน่อยจ้าเอาหมวกมันหน่อยมันถ่าย
ใช่เอาหมวก จ้าไกลๆมันบอกค่อยงาม
รหัสสองหนึ่ง
นี่เราก็ทำ
อืม
สองศูนย์หนึ่งสี่เด้อ
มาจาก บ้างไม้ไผ่นะทุกคนที่ใส่หลอด
ไล่ผู้หลวงจริงๆน้องพลอยบอกว่า
เพราะว่ามันมันมีธรรมชาติ
เอ
โอ้
อชื่นใจจังเลยมันมีธรรมชาติ
มันมีธรรมชาติ
รู้ว่าธรรมชาติ
ต้องมีน้ำตกมีอะไรด้วยใช่ไหมน้องพลอย ต่อไปต้องทำน้ำตกแล้ว <laughs> อะไร แก้วอยู่ในนั่นเลยลูก
มาทุกวันนะคะจนน้ำเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้
เอาใหม่เลย ตอนนี้เป็นสีอะไรนะช็อกโกแลตแล้ว
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตหรือนมเย็น
นม
สอง
นมเย็นมันยังชมพูอยู่อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตนี่นี่เหมือนนี่แหละ
มันเป็นชาเย็นแล้ว
<laughs> ชาเย็น นี่น้องพลอย
ก็สีน้ำมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
เออน้องพลอย กิจการอะไรนะมากระลองว่าไงลูก
เออยังยังไม่ได้เอามาเพิ่มค่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอ
รอพี่เมย์ว่างก่อนค่ะ
โอ้ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเราไปไปไปจำปาดงเนาะ
ค่อยว่าค่อยว่าอย่าให้จะทำอะไรนะมะขามสามต้นถ้าจะขายที่โรงเรียน เพราะว่ามะขามเรามี
มะขาม เออทำลองดู
อ่าเอาเอาเอาไปให้
มะขามสามรส
ผู้ชายชิมแล้วบอกว่าผ่านแม่อร่อยว่าสั้น
โอ้เหรอเจ้าทำแล้วเหรอ
ทำแล้ว
โอ
โอ้ไม่ได้เอามาให้แม่ออฟชิมเลยเนาะลุงเนาะ
้
โอ
เราไป้ซื้อในเซเว่นมะขามสามรสน่ะ
ใช่
ถุงละยี่สิบนู่นนะ
แมนนะพ่อพ่อว่าโอ้สงสัยเราจะทำอันนี้ไหมเพราะว่าเราก็ใช้ทุนน้อยด้วย
โอ้ยคล่องมากเลยน้องพลอย
อืมผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะเพราะว่ามะขามเปรี้ยวเรามี
ปิดเทอมแล้วจะจ้างน้องพลอยมาเฝ้าร้านเนาะมาไหมลูก เฮ้ๆว่ะ <laughs> ก็อยากจะไปเล่นเนาะไม่อยากมาเฝ้าหรอกน้องพลอยก็ ขนาดพี่อันบอกว่าให้เฝ้าปิดร้านเลยแม่ว่าสัน
บอก โอ้โห
ยิ้มแล้วนะปิดร้านเลยเพราะว่าผมอยากไปเตะฟุตบอลว่ะโอ
อืม้
ย จะเอาน้ำอะไรเยี่ยมเยี่ยมมองมองนี่ เอาแล้วสาวกล้วย
โอ้ผม
เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์
โอ้
มีรูปชิงช้าแล้วก็หมวก
หน้าโปรไฟล์
โอ้โห
อือหือสุดยอด
ทำไมฉลาดจังเลยเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์แล้วทำไมมีโปรไฟล์เดียวล่ะ
โอ้ยค่อยไปพาไปไปเล่นน้ำแข็งวันนั้นก็ไปถ่ายรูปกันแล้วเขาถ่ายเป็นนะ
มันเปลี่ยนได้โอเค
อ๋อเหรอ
สวยมากรูปที่เขาถ่าย พลอยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นกล้องคอมเมออฟสุดยอดเลยว่าสั้น
บอก
มันจะแบบอลังการงาน
น้องพลอยมาเปลี่ยนให้แม่ออฟหน่อยด้วยโปรไฟล์นะ
ได้ค่ะ
แม่มีแต่โปรไฟล์เดียว
เขาเปลี่ยนเป็นนะ
ต่อไปเด็กๆก็คงจะมาเล่นบ้านไร่เยอะแยะแล้วต่อไปนี้นะจะทำชิงช้าอีกอันละเด้อ
เอาหลายๆอันเลย
เอาหลายๆอันเลยน้องพลอยบอกว่าจะไม่ต้องแย่งกัน
แม่ผู้ใหญ่ ทำสระว่ายน้ำใหม่เลย
ค่ะ
มันใช่
ป้าให้เฮ็ดซาไว้น้ำไม่อีกบ่นี่
ขาลงไปโคตรได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแมคโครมาซะก่อน
ดูนะแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่จะทำยังไงแม่ผู้ใหญ่สูบน้ำออก
แกงจำปาโขมาแม่ผู้ใหญ่จะ
แม่
จัดให้
ว่า
แม่
สูบน้ำออกบ่ได้พัด
สูบน้ำ
ฮะ
ว่ายังไงน้องพลอยพูดยังไงพูดใหม่ลูก
หนูบอกว่าให้เอาผ้ายางคลุมคลุมสระ
ผู้ชาย
เอาผ้าใหญ่ๆอะค่ะ
โอ้โห
ป้าให้ให้สูบน้ำอีกลงทุนให้สูบน้ำอีก
ลงทุนสูบน้ำแล้วก็ลงทุนเอาน้ำใส่ใหม่ค่ะ
เอาผ้ายางมาปูเลยบ่ลูกบ่
ค่ะ
คำนี้ไม่ใช่คนที่มามาอาบทุกวันบ่ต้องเปลี่ยน
อ้าว <laughs> โอ้ย ดูดูคุณลูกค้าอุดหนุนแล้วก็บอกว่าให้เปลี่ยนให้สะให้ดูดน้ำออกอีกแล้วก็คุมผ้ายางจะได้น้ำใสๆโอ้โห
เรียกเรียกลูกค้าบอก
เรียกลูกค้า
รอด
ต่อไปต้องได้ทำ
แม่ผู้ใหญ่ก็ทำน้ำตกทำอะไรเยอะแยะ
โอ้ทำน้ำตก
แล้วแม่ผู้ใหญ่ก็จะมีคนมาบ่อยเยอะๆ
โอ้ ย ถูกรางวัลซะก่อนเด้อลูกเด้อ
สาธุถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำสกายวอล์กขึ้นนู่นน่ะ
ทำจะไงบอกขึ้นภูเหล็กไฟ
สกายวอล์กให้น้องพลอยมาอยู่นี่แหละ
แม่อยากทำสระน้ำค่ะ
สกายวอล์กขึ้นภูเหล็กไฟเลยพ่อนิ่มบอกกลับแล้วน้องพลอยโอ้โห ไปแล้ว น่าจะหนาวมากเลยหนาวหนาวหนาวป๊าด วันนี้เย็นมากกลับแล้วนะคะทุกคนครบหรือยัง
ที่ขาดใครเนี่ย
ขาดนาเดีย เดี๋ยวแม่เพื่อนก็มารับได้นาเดียนะทุกวัน
จะมารออยู่นี่เหรอ
จะมารออยู่นี่แหละ ไปแล้วสาวๆน่าจะหนาวแล้วค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี แดดออนแล้วก็ไปอีกแล้วนะคะพ่อนิ่ม จะไปไหนคะ
เข้าสวนไผ่
เข้าสวนไผ่ ไปตัดอะไรครับคราวนี้
ไม้ไผ่นะ
ตัดไม้ไผ่มาทำอะไร
มาทำหลังคาเนี่ย
โอ้มาทำหลังคามีลุ้น
ทำหลังคาแล้วก็ตัดมาใส่อันนั้นด้วยนะ
ไม่แน่อาจจะได้มุงตอนกลางคืนกลางวันร้อน
เพราะกลางคืนไม่มุงหรอก
เออ
มันไม่ไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันเอาแบบศิลปะนั่นแหละ
ตอนเช้าก็ได้
ตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาตีไว้ใช่ไหม
เออเบิ่งไม้มัน
ถ้ามาทันเนาะ นึกว่าจะเอาถึงสี่ทุ่มเหมือนเมื่อคืน
มาหรอ
เฮือของ
โอ้ทัน
เฮือของใหม่เด้
มันกรีดยางได้หมดแดง
โอ้กรีดยางเพื่อนก็เลยเออนอนแต่หัววัน
ครับ <coughs> ค่อยทับไป
นั่นแหละ ถ้าถ้าเสร็จอันนี้แล้วก็ค่อยทำแค่เนาะคราวนี้ ชิงช้าพอแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยทำใหม่ อีกทีหาที่นั่งก่อน
ซิกซากก็อีกอันนึงแต่ต่ำกว่านี้น้อยนะ
แต่ว่าเราใช้ เชือกนะคะอันที่สอง
เชือกเราเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวจะเจาะดูนี่เลยเนี่ยเอาสว่านนะเจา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 ะร้อยเอา
เพราะ ร้อยเอาเนาะ
อืม
ทำแบบใหม่เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะดูแบบนะคะไปเรื่อยๆแล้วก็หัดทำไปเรื่อยๆนี่นี่เอเลี่ยนกินยังหะนะฮะ กินอะไรลูกกินอะไรจะไปกับพ่อไหมเนี่ย
ไปไปไป
ไปเข้าสวนไผ่ไป น่าจะไม่ไปหรือว่าจะไป
ปิดอยู่บ่งับลงอยู่บ่ลานเปิดไว้นะ
ไม่ต้องปิดล็อก อยู่นี่แหละเดี๋ยวอาจจะได้ขายเพิ่มวันนี้ได้พอได้ขายอยู่นะ
เก็บตกรอบค่ำ
เพราะว่ามันร้อนบางทีอาจจะมีนักลงนักเรียน ผ่านไปผ่านมาเพื่อนก็แวะ นักเรียนบ้างกกตูมบ้างแถวนี้บ้างพอได้ขายอยู่เพราะว่าเป็นหน้าร้อน
ได้กี่แก้วแล้ววันนี้
โอ้ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่
เยอะ เยอะนะถึงซาวบ่
ไม่ถึงสาว ก็ถือว่าเยอะบางวันไม่ได้ขายเลยก็มี
เกินสามแก้วก็ว่าเยอะแล้วนะ
ใช่นับไม่ไหว <laughs> ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ